แบนเกาหลีเดือดอีกรอบ หลังนักข่าวเกาหลีแซะแรงคนไทยไม่มีเงิน ประเทศไทยล้าหลัง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระแสแบนเกาหลีกลับมาร้อนระอุในเทรนด์ X อีกครั้ง จนติดเทรนด์ X หลังมีประเด็นผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้แชร์ต่อเรื่องราวจากสมาชิกกลุ่มเที่ยวเกาหลีด้วยตัวเอง โดยระบุข้อความว่าตม.เกาหลีไล่นักท่องเที่ยวไทยกลับประเทศด้วยเหตุผลที่ตอบคำถามที่ทางเจ้าหน้าที่ถามนักท่องเที่ยวว่า หน้าโรงแรมมีต้นไม้กี่ต้นและห้องพักมีสีอะไรไม่ได้ จุดชนวนให้คนไทยเดือดหนักมาก ต่อมาชาวเน็ตขุดไปเรื่อยๆแล้วพบว่า นักข่าวสาวชาวเกาหลีใต้รายหนึ่งได้ทำคอนเทนต์แซะชาวไทยถึงกระแสแบนเกาหลี โดยในคลิปที่ถูกเผยแพร่ผ่านทางโลกออนไลน์พบว่า มีการล้อเลียนกระแสแบนเกาหลีของคนไทย และพูดประมาณว่า ตอนตม.ถามคนไทยว่ามาทำอะไรบอกมาเที่ยว แต่พอถามว่ามีเงินเท่าไหร่ทำไมถึงไม่มีเงินล่ะ เป็นการสื่อสารทำนองว่า คนไทยอย่างมีจุดประสงค์บางอย่างแอบแฝงในการเข้าประเทศเกาหลี โดยคลิปวิดีโอนี้มียอดชมจำนวนมากและมีคนเข้าไปถล่มคอมเมนต์มากมาย โดยเฉพาะคนไทยที่ได้เห็นถึงกับทนไม่ไหวมองว่านักข่าวเกาหลีใต้รายนี้ ควรเป็นกลางในการนำเสนอความจริงตีแผ่ว่าเกิดอะไรขึ้นมากกว่าการมาแซะคนไทย จากนั้นก็กลายเป็นสงครามโซเชียลระหว่างชาวเน็ตไทยและชาวเน็ตเกาหลี อีกทั้งหลายคนพูดถึงประเด็นคนเกาหลีออกมาคอมเมนต์ถึงประเทศไทยในข่าวน้ำท่วมภาคเหนือ ที่รายการโดยสำนักข่าว เค บี เอส ซึ่งมีทิศทางในการคอมเมนต์ในทางลบ อาทิตอนคนเบียดกันตายที่อิแทวอนคนไทยแห่ร่วมไว้อาลัย แต่เกาหลีออกข่าวคนไทยเสียชีวิตจากน้ำท่วมภาคเหนือเกาหลีแห่กันมาสมน้ำหน้าประเทศไทย เจริญจริงคนประเทศนี้แต่คนไทยบางคนก็ยังชอบอยู่ดี นอกจากนี้ชาวเน็ตยังเข้ามาดูถูกชาวไทยโดยคอมเมนต์ว่า ชาวเกาหลีไม่นิยมไปท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเนื่องจากเป็นประเทศที่ล้าหลัง แต่คนไทยยังเชื่อมั่นว่าประเทศของตนเป็นจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลกพร้อมทิ้งท้ายไว้ว่าน่าสงสารชาวไทยที่มีความคิดผิดๆเช่นนี้ ขณะที่มีคนเกาหลีบางส่วนเข้ามาให้กำลังใจชาวไทย โดยขอให้ผ่านสถานการณ์น้ำท่วมอันยากลำบากนี้ไปให้ได้โดยเร็ว เราลองมาฟังความคิดเห็นในโซเชียลกันนะคะ ความคิดเห็นแรกค่ะ พวกหิวแสงมักจะทำคอนเทนต์ดีๆไม่เป็น เพราะสมองมันมีแต่ขี้เลื่อย เพราะถ้ามันฉลาดคงดังไปนานแล้ว เหตุอีเทวอนเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความโง่ของคนเกาหลีนะอันนี้พูดตรงๆแต่เหตุน้ำท่วมบ้านเรามันภัยธรรมชาติไหมขนาดนี้ยังจะมากล้าแซะไม่เกรงใจความโง่ของคนในชาติตัวเองเลย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เทคโนโลยีพวกเขาก้าวไกลแต่จิตใจผู้คนบางคนไม่ได้ก้าวตาม แม้เราจะดูซีรีส์เกาหลีและรายการเขาหลายอย่าง เราไม่ได้ปฏิเสธที่จะดูสิ่งเหล่านั้นถ้ามันทำออกมาดี แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือทัศนคติและผู้คนบางกลุ่มของเขามันล้าหลังอยู่ มันไม่ได้ตามทันเทคโนโลยีหรือมีความคิดแบบโลกพัฒนาแล้วสักเท่าไหร่จะว่าไปมันก็คล้ายๆกับความคิดแบบตลาดล่างของผู้คนบางกลุ่มในประเทศเรานี่ล่ะ สารพัดจะเลอะเทอะคอนเทนต์อะไรก็ได้แค่ให้มีแสงให้ผู้คนสนใจโดยไม่นึกถึงผลกระทบที่ตามมา ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คนเกาหลีสมัยก่อนยากจนกว่าไทยมาก กีฬาก็แพ้ไทย แต่ตั้งแต่ปฏิรูปการเมืองการปกครองซึ่งแน่นอนต้องผ่านการทะเลาะเบาะแว้งประท้วงเสียเลือดเนื้อกันบ้าง แต่หลังจากเปลี่ยนแปลงสำเร็จแล้ว ประเทศก็พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง พัฒนาห่างจากไทยไปหลายช่วงตัว จนมาดูถูกคนไทยทุกวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ